สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนสาวหล้าขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าในเด้อ ทุกคนมื้อนี้สาวหล้าก็มีเรื่องที่มาบอกให้ฟังนะทุกคนเนาะ อ่า เรื่องเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุของพ่อแพตตี้นั่นแหละทุกคนสาวหล้าก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่ามันติดเหลือง เพราะว่าสาวหล้าเอาคลิปอ่า อันที่มันเกิดอุบัติเหตุนะ ลงเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบ มันติดเรื่องสลาก็บ่สบายใจนะสลาก็เลยลบออกเนาะทุกคนเนาะ เมื่อนี้สลาก็เลยสิมาเล่าให้ฟังเนาะทุกคนเนาะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ว่าไผผิดไผถูกหั้นนะเพราะว่าเมื่อนี้สลาก็ได้ไปไกลไกลเกลี่ยกับผู้กรณีแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วสุดท้ายแล้วก็ สลายอมเสียให้กับเจ้าเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่า ไผผิดไผถูกแต่สลาบ่อยากยืดเยื้อหั้นนะสลาบ่อยาก บ่อยากมีปัญหานะทุกคนสลาบ่มักเรื่องมักความเนาะบอกง่ายๆก็ได้ อ่า เรื่องก็มีอยู่ว่า อ่าเมื่อวานนี้ค่ะ พ่อแพตตี้กับอันน้องค่ะสิลงเซโนเนาะทุกคนเนาะ ลงไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าอหยังแบบนี้เนาะทุกคน อ่า ก็เลยอันขับรถมอไซค์ลงไปเนาะทุกคนเนาะ พอไปอ่า ได้ครึ่งทางอะแหละ กะว่าใกล้สิฮอดคนละครึ่งได้ครึ่งทางก่อนสิฮอดเซโนเนาะทุกคนเนาะ ขับไปด้วยความไวก็ประมาณเจ็ดสิบเนาะทุกคนเนาะ และมีอันคนคนหนึ่งค่ะ เขาเจ้าแบบ สิข้ามถนนหั้นนะทุกคน เขาเจ้าสิข้ามถนน แต่เขาเจ้าก็บ่ได้ตีไฟเลี้ยวหั้นนะทุกคน แบบ พอมาปุ๊บแล้วเขาเจ้าจอด จอดแล้วคือเลี้ยวเลยหั้นนะทุกคน ก็เลยแบบว่ามันเบรกบ่ทันหั้นนะทุกคน ที่แรกก็ขี่มาอันขี่มาก็คือเขาเจ้าขี่ก่อนพ่อแพตตี้เนาะทุกคนเนาะ ขี่ก่อนแพพ่อแพตตี้พ่อแพตตี้ค่ะเป็นคนตามนำหลัง แต่พอพอแพตตี้เพิ่นมาโดยความเร็วเจ็ดสิบนะทุกคนเพราะมันเป็นทางตรงเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นทางตรงไปเลยหั้นนะ ก็เลยอันเฮาก็มาด้วยความเร็วก็บ่ฮู้ว่าสละหาถูกหรือว่า เขาหาผิดหั้นนะทุกคน อันนี้สละก็สิเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆเนาะสละเคยเล่าไปแล้ว แต่ว่ามันติดเหลืองเนาะทุกคนสละก็เลยลบออกแต่คลิปนี้สละก็สิเล่าให้ละเอียด ให้ละเอียดเลยหั้นนะทุกคน พอไอ้ มาฮอดอันจุดที่มันเกิดเหตุนะนะทุกคน อ่าคนที่ คู่กรณีนะเขาเจ้าก็เลี้ยวเลยหั้นนะทุกคน แบบแบบนี้ค่ะไผถือสละถืออ่าพออันทั้งพอแพตตี้ถือหรือว่าทั้งคู่กรณีถือหั้นนะทุกคน แต่เวลาซนน่ะ มันซนอ่าตรงตรงครึ่งเลยหั้นนะทุกคนตรงครึ่งกลางของมอไซค์เขาเจ้าหั้นนะ ก็คือว่าเขาเจ้าเลี้ยวออกมาแบบนี้แล้วเนาะทุกคน พอเลี้ยวอ่าเลี้ยวเลี้ยวออกมาแบบนี้ปุ๊บเนาะเอามอไซค์พอแพตตี้หาสิส้นครึ่งกลางเนาะนี่ ส้นครึ่งกลางของมอเตอร์ไซค์ของเขาเจ้าหั้นนะทุกคน อืมเพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยวโดยบ่มีสัญญาณหั้นนะบ่มีสัญญาณบ่ได้เปิดไฟเลี้ยวหยังเลยพอพอแพตตี้ก็ แล่นทางตรงมาเนาะก็ด้วยแบบก็เจ็ดสิบหั้นนะบอกง่ายๆก็เพราะมันเป็นทางต้นทางตรงเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ต่างคนต่างเจ็บพอแพตตี้ก็เจ็บหม้องนี้ อ่าเย็บไปสามไปสามเข็ม สองเข็มบ่แม่นสามเข็มดอกเย็บอยู่นี่สองเข็มแล้วก็เจ็บช่วงเอวหั้นนะทุกคน แล้วก็น้องน้องของน้องเคยของสลาก็ถลอกหลายหม่องเนาะทุกคนเนาะ แต่ยังขอยังดีตรงที่ว่าพอแพตตี้ใส่กันน็อกแล้วก็น้องของสลาก็ใส่กันน็อกเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่าบ่ได้รับ อ่าผลกระทบอิหยังหลายหั้นนะทุกคน แล้วทีนี้อ่ะ อ่า เขาเจ้าก็แบบ อ่าโทษทางพ่อแพตตี้ว่า พ่อแพตตี้ฮะขับรถประมาทเนาะทุกคนเนาะแล่นรถไวอิหยังแบบนี้ ก็บ่ฮู้ว่ากฎหมาย เขาเจ้ากำหนดส่ำใดเนาะทุกคนก็คือพ่อแพตตี้หามาด้วยความไวน่ะเจ็ดสิบ อ่าแต่พ่อแพตตี้มาทางตรงเนาะทุกคนเนาะก็คนที่เลี้ยวน่ะก็บ่มีสัญญาณหยังเลยก็มีแต่แบบว่า เลี้ยวตัดแบบเลี้ยวกระทันหันเลยหั้นนะพ่อแพตตี้แบบมันกระชั้นชิดหั้นนะทุกคนมันเบรกบ่ทันมันเฮ็ดหยังบ่ทันหั้นนะระยะแค่สองเมตรน่ะนะ มันเฮ็ดหยังบ่ทันเนาะทุกคนก็เลยแบบชนเข้าไปเลยหั้นนะ ทางฝ่ายอันคู่กรณีคู่กรณีค่ะก็เจ็บอยู่เนาะทุกคนก็สิเจ็บหลายกว่าพ่อแพตตี้อยู่เพอเพิ่นก็เป็น ผู้หญิงวัยประมาณสี่สิบนี่แหละทุกคน รถเขาเจ้าก็เท่าที่พ่อแพตตี้เว้าค่ะก็บ่ได้เพอีหยังหลายเนาะทุกคนเพราะสละก็บ่ได้เห็นรถเขาเจ้าเนาะทุกคน ก็คือตอนนี้ค่ะก็ อ่าเพิ่นก็หยุดยึดอ่า ยึดรถไว้เนาะทุกคนเนาะยึดรถทั้งคู่กรณีแล้วก็ทางของพ่อแพตตี้นำเอาไปไว้อยู่ห้องการกลุ่มเนาะทุกคนเนาะ ของการบ้านหั้นนะยังบ่ทันถึงเจ้าหน้าที่หรือว่าแต่อย่างใดเนาะเพราะยังบ่ทันไปปลดตำรวจ ยังบ่ทันไปปลดตำรวจบ่ได้ไปหาเจ้าหน้าที่ยังบ่ทัน อิหยังทั้งนั้นก็คือว่าอยู่ในบ้านว่ารอไกล่เกลี่ยกันเนาะทุกคนเนาะ อ่าสลาก็ อ่าอุกใจนะทุกคนแบบว่า สิเฮ็ดจังไดหั้นนะทุกคนแบบว่าทางกฎหมายสลาก็บ่ได้ฮู้เนาะทุกคนเนาะสลาก็ บ่ได้ฮู้ว่าทางกฎหมายเมืองลาวค่ะเป็นแบบใดเนาะทุกคนแต่ทางอันอ้าย เพิ่นก็บอกว่าทางอ้ายของอันเป็นเป็นพี่น้องกันนะนะเพิ่นก็บอกว่าทางสลาหาบ่ผิดทางพ่อแพตตี้หาบ่ผิดเพราะว่าพ่อแพตตี้หามาทางตรงทางเขาเจ้าหาเป็นคนเลี้ยวตัดหน้าและแถมบ่เปิดไฟเลี้ยวหั้นนะทุกคน แต่ทางอันคู่กรณีก็ว่า แม่เขาค่ะไอ้ สิขามแต่เป็นหยังคือพ่อแพตตี้คือบ่อัน ชะลอความไวเป็นหยังคือประมาท เป็นหยังคือต้องขับรถไวแท้อิหยังแบบนี้หั้นนะทุกคน เห็นอยู่แล้วว่า มีรถคันเดียวอยู่ทางหน้า แต่ก็บ่คิดว่าเขาเจ้าหาสิเลี้ยวเนาะทุกคนเนาะสิเลี้ยวโดยกระทันหันโดยบ่มีสัญญาณ ไฟเลี้ยวก็บ่เปิดเนาะก็คืออันอยู่ในคลิปหาก็ อ่าทางน้องของสละถ่ายมาแต่สละก็บ่สามารถเอามาแทรก ลงในวิดีโอได้เนาะเพราะมันเป็นแบบการรุนแรงหั้นนะเพราะสละก็ยันติดยันติดแบบ อิหยังติดเหลืองติดอิหยังหั้นนะทุกคนสละก็บ่กล้าเอามาใส่เนาะทุกคนเนาะ แล้วที่นี่ ก็บ่ฮู้ว่าไผถูกไผผิดเนาะทางสาวหล้าก็คิดว่าสาวหล้าหาถูก ทางเขาเขาก็ว่าเขาหาถูกอีหยังแบบนี้เนาะ พอมื้อนี้หั้นนะ ก็ทางคู่กรณีก็โทรมาให้ไปไกล่เกลี่ยเนาะทุกคนเนาะไปไกล่เกลี่ยกัน ทางเออยังบ่ทันฮอดเรื่องไกล่เกลี่ยสาวหล้าสิเล่าว่า อ่าเว้าอยู่ในหั้นน่ะค่ะ ทาง แบบเว้ากันเบื้องต้นหั้นนะว่า พวกสาวหล้าหาอยากให้ทางเขาเจ้าค่ะซ่อมรถให้เนาะ แต่เขาเจ้าก็บอกว่าต่างคนต่างซ่อม เพราะว่าแม่เขาเจ้าก็เจ็บอีหยังแบบนี้เนาะทุกคนทางพ่อแพตตี้กับน้องของสาวหล้าก็เจ็บคือกัน แต่ก็บ่รุนแรงปานใดนะทางเขาเจ้าอ่ะก็เห็นว่าหน้านี่ หน้านี่ไถไปไปกับถนนเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิ จั่งใดหั้นนะเพราะเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าสิไปเอ็กซเรย์สมองอีหยังแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิซ่อมให้หรือบ่เนาะ ก็มื้อนี้ ผลมันก็มาออกมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะสาวหล้าก็สิเล่ารวมเลยเพราะว่า มื้อนี้เขาเจ้าก็ได้โทรให้พวกสาวหล้าหาไปไกล่เกลี่ยเนาะคนเนาะ สาวหล้าก็ไปนำหั้นนะ ไปแล้ว ความตั้งใจของสาวหล้าค่ะ สาวหล้าเว้ากันไว้ว่า ก็ลองคุยกับเขาเจ้าถ้าหากว่าเขาเจ้าบ่ซ่อมให้ ก็ขอให้เขาเจ้าซอยจักครึ่งหนึ่งอิหยังแบบนี้นะถ้าหากว่าเขาเจ้าบ่ซอยเลย สาวหล้าก็บ่อยากมีปัญหาบ่บ่เพราะว่าสาวหล้าก็คุยกับพ่อแพตตี้คุยกับพวกน้องพวกอันอ้ายเนาะทุกคนว่า สาวหล้าบ่อยากมีปัญหาถ้าหากว่าเขาเจ้าบ่อยากซ่อม หรือว่าย้านแบบ มันเคลียร์กันยากหั้นนะ สาวหล้าก็สิเอารถมาซ่อมเองแล้วก็เลิกแล้วต่อกันหั้นนะทุกคนเพราะสาวหล้าบ่อยากมีปัญหาบ่ต้องบ่ต้องคิดว่าผู้นั้นถูกผู้นี้ผิดหั้นนะทุกคนเพราะสาวหล้าบ่อยากดำเนินคดีหรือว่าบ่อยาก บ่อยากอันให้เรื่องมันบานปลายหั้นนะทุกคน พอไปแล้ว คำที่เขาเจ้าเว้ามาหั้นนะมันคนละแบบเลยเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็มาในคำเว้ามาคำว่า อยากให้ไกล่เกลี่ยบ่อยากให้ฮอดเจ้าหน้าที่หยังแบบนี้นะ ก็ไกล่เกลี่ยกันเองอืมพอเว้าไปแล้วก็ขอไปว่าเออซ่อมรถให้ข้อยได้บ่เขาก็บอกว่า ทางเขาหั้นบ่มี อ่ะต่างคนต่างซ่อม สาวหล้าก็เออ แบบเว้าไปแล้วก็บ่อยากยากหั้นนะเออถ้าซั่นก็ต่างคนต่างซ่อมก็ได้แล้วก็เลิกแล้วต่อกันเนาะทุกคนแต่เขาเจ้าบ่เลิกแล้วแหมทุกคนเขาเจ้าขอ แบบ เรียกร้องอ่าค่ารักษาแม่เขาเจ้านำสาวหล้าเนาะทุกคนเนาะ ว่า เรื่องรถค่ะสมไผสมมันแต่แม่เขาเจ้าหาเจ็บนะ ก็คือย่างย่างอันย่างขี้ม้านะว่าง่ายๆ
โอ้ยเศร้าซะเด้อแม่เด้อ
แม่เขาเจ้าน่ะเจ็บนักเขาเจ้าเรียกร้องค่าเสียหายนำสาวหล้า
ทางนั้นก็ย่างกันคือกันทางนั้นก็
ว่าสาวหล้าสิให้ได้ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าก็บ่อยากให้เนาะทุกคนเพราะว่าสาวหล้าก็ ทางอันอ้ายของอ่าสาวหล้าก็ปรึกษาทาง อ่ากฎหมายทาง ประกันภัยหั้นนะเขาเจ้าก็บอกว่าสาวหล้าค่ะ ทางสาวหล้านี่ค่ะบ่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสามารถเรียกร้อง ได้เต็มที่ ก็แบบว่าทั้งๆที่ก็มีข้อกฎหมายอยู่หั้นนะทุกคนแต่สาวหล้าก็บ่อยาก ยากหั้นนะเพราะว่าสาวหล้าก็ต้องการใช้รถเนาะทุกคนเนาะเพราะมีรถอยู่คันเดียวเนาะ มันแบบมันลำบากหั้นนะไปไสมาไสมันก็ยากไปตลาดตะลีก็ยากเพราะว่าเรือนของสาวหล้ากับตลาดมันก็ห่างกันประมาณสี่กิโลเนาะทุกคน มันไปไสก็ลำบากสาวหล้าบ่อยากมีปัญหาหั้นนะบ่อยากแบบดำเนินคดีบ่อยากให้ถึงเรื่องแบบถึงเจ้าหน้าที่ อิหยังแบบนี้เนาะทุกคนแต่เขาเจ้าก็ แบบบ่ถึง บ่อยากให้ถึงเจ้าหน้าที่คือกัน แต่เขาเจ้าบ่ยอมจ่ายให้สาวหล้ายังบ่พอเขาเจ้ายังมาเรียกร้องค่าเสียหายนำสาวหล้าอีกเนาะทุกคนเนาะ คืออย่างทั้งน้องชายกับ อ่าน้องเอ้ยน้องเขยกับพ่อแพตตี้ เพิ่นก็เจ็บคือกันทุกคนแต่ก็บ่ได้เจ็บหนักเนาะที่ว่าทางเขาเจ้าเขาก็เจ้าก็ว่าเจ็บหนักแต่ตามตามที่สาวหล้าไปก็เห็นนอนย่างอยู่ในเตียงก็มีหน้าหน้าหวายอยู่หม้องนี้ก็เห็นว่าเขาเจ้าว่าลุกบ่ได้นั่นนี่สาวหล้าก็บ่ ก็บ่ฮู้คือกันว่าลุกได้หรือบ่ได้แต่ทางเขาเจ้าเว้ามาว่าลุกบ่ได้อะบ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะ เขาเจ้าก็อยากให้เรียกร้องแต่สาวหล้าก็เลยบอกว่า ก็ซั่นก็แบบไปตามกฎหมายซะ ไปตามกฎหมายแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปตามขั้นตอนสาวหล้าก็สิยอมเสียเวลาหั้นนะทุกคน แล้วทีนี้ พวกสาวหล้าน่ะอยากให้อยากซอยเป็นแบบอ่าสินน้ำใจน่ะห้าแสน เพราะว่าเรียกเรียกร้องสาวหล้ามาน่ะสองล้านเนาะทุกคนเนาะ สองล้านก็เป็นเงินก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันห้าร้อย เนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าหาอยากได้อยากให้ห้าแสน แล้วสุดท้ายแล้วค่ะ เขาเจ้าก็บ่ยอมหั้นนะทุกคน บ่ยอมแล้วบัดทีนี้สาวหล้าก็ว่าซั่นก็ดำเนินตามอ่ากฎหมายซะตามขั้นตามตอนซะ อิหยังแบบนี้แล้วเขาเจ้าก็บอกว่า อ่าช่วยได้อีกบ่เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลก็บ่ฮู้ว่าต่อไปหาสิเสียส่ำใด ทางอ้ายของสาวหล้าเพิ่นก็แบบ อ่าปัดรำคาญหั้นนะทุกคนเพราะว่าสาวหล้าก็เว้ากับอ้ายของสาวหล้าแล้วว่าบ่อยากมีปัญหา บ่อยากให้เรื่องมันยืดบ่ให้บ่อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อไปหั้นนะเพราะสาวหล้าก็ อยากใช้รถถ้าหากว่าเรื่องถึง ตำรวจเรื่องถึงผู้ใหญ่อะเขาเจ้าก็สิกักรถเฮาไว้เนาะทุกคนเนาะก็เป็นเดือนอิหยังแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าทางอันอ้ายของสาวหล้านะรู้จักกับทนายความรู้จักกับอ่า คนแล่นประกันภัยหั้นนะทุกคนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิแล่นให้สาวหล้าเพิ่นสิวิ่งให้สาวหล้าแต่สาวหล้าก็บ่อยาก บ่อยากยุ่งยากหั้นนะทุกคน ทางอ้ายของสาวหล้าก็เลยตัดปัญหาว่าคันซั้นก็ ครึ่งต่อครึ่งเพราะเพิ่นเรียกร้องพวกสาวหล้ามาสองล้านเนาะ คันซั้นก็ครึ่งต่อครึ่งซะ ต่างช่วยต่างต่างช่วยเหลือกัน อ่าสาวหล้าก็เลย ทางอ้ายของสาวหล้าก็เลยเรียกร้องแบบขอไปหั้นนะว่าครึ่งต่อครึ่งสาวหล้าให้จ่ายให้เขาเจ้าค่ะล้านหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าถึงได้ยอมนะทุกคน สาวหล้าต้องจ่ายให้เขาล้านหนึ่ง ทั้งทั้งที่บ่ฮู้เลยว่า เรื่องนี้ค่ะสาวหล้าถืกหรือสาวหล้าผิดหรือเขาถืกหรือเขาผิดบ่ฮู้เลยนะทุกคน สาวหล้าต้องมาซ่อมรถเองเนาะเพราะว่าสาวหล้าไปถามอะไหล่รถเว็บไออยู่ฝั่งลาวอ่ะ เป็นร้านแบบขายอะไหล่รถทั่วไปค่ะบ่มีทุกคน อ่าเขาเจ้าบ่เอามาขายเขาเจ้าบอกถ้าหากว่า พวกอะไหล่ อะไหล่เพอะไหล่พังอ่ะต้องสั่งมาจากประเทศไทยอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าไปถามแล้วเมื่อเช้านี่ค่ะเขาเจ้าบ่มีขายพวกอะไหล่เว็บไอ ก็คือต้องเงินสั่งมาจากประเทศไทยอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ ปัจจุบันแล้วสาวหล้าค่ะเสียทั้งใต้ทั้งรอง ทั้งทั้งที่พวกสาวหล้าไปทางตรงเขาเลี้ยวแบบกระทันหันแต่สาวหล้า ต้องมาเสียให้เขาอีกล้านหนึ่งแล้วก็ต้องมาซ่อมรถเองเนาะทุกคนเนาะ
เปลี่ยนใหม่
เฮ็ดบ่ได้แล้ว
อีหยังซะมันแตก
นี่แหละทุกคน
อ๋อตัวจับอัน
นี่
ก็
นี้อะบ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น็อตอันนี้เด้นี่เด้หันน็อตตัวนี้ออกตัวนี้ก็รุด
เลยแบบว่า มันแนวใดหั้นนะแต่ก็สร้างนะเพราะว่าสาวหล้าก็
อืม
แต่มันเป็น
จ่ายไปแล้วหั้นนะจ่ายเขาไปแล้วก็มีบทบันทึก
ขนาดว่าแบบแข็ง
เรียบร้อยแล้วว่าสาวหล้า ซอยเขาใช้คำว่าซอยค่ะ รักษา แต่ก็ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะสาวหล้าก็จ่ายไปแล้วหั้นนะ ก็ถือซะว่าซอยเขาหั้นนะทุกคนคืออย่างสาวหล้าก็เจ็บคือกันทางฝั่งพ่อแพตตี้เจ็บคือกันก็ เสียเองหั้นนะค่ะอันพยาบาลค่ะอันนี้ก็แปดแสนกว่าแปดแสนกว่าก็เป็นเงินกีบก็หกร้อยเจ็ดร้อยเนาะเอ้ยเป็นเงินบาทก็หกร้อยเจ็ดร้อยเนาะทุกคนเนาะ เว้าง่ายๆก็คือ อุบัติเหตุรอบนี้ค่ะ พวกสาวหล้าเป็นคนเสียทั้งใต้ทั้งรองเนาะทุกคนเนาะ ทั้งทั้งที่เจ้าของค่ะไปทางตรงเขาเจ้าเลี้ยวเลี้ยวโดยบ่ได้ใส่ตาเลี้ยวเลี้ยวแบบกระทันหัน บัดสุดท้ายแล้วค่ะพวกสาวหล้าเป็นคนเสียทั้งใต้ทั้งรอง แล้วก็บวกกับสาวหล้าบ่อยากมีปัญหาทุกคนสาวหล้าอยากแบบ เรื่องอยากให้เรื่องมันจบไปไวสาวหล้าบ่เคยบ่เคยมีเรื่องแบบนี้ค่ะนะอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่ใหญ่สุดอีหลีทุกคน ก็บ่อยากให้มันพบมันเจอค่ะนะ ทางเขาเจ้าก็อยากให้เขาเจ้าหายเนาะให้มันเลิกแล้วต่อกันนะทุกคนสาวหล้าก็บ่ได้อาฆาตบ่ได้เครียดอีหยัง แต่ก็แค่มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าวิเคราะห์ช่วยกันว่าเรื่องนี้ค่ะ ไผเป็นคนถูกไผเป็นคนผิด แต่สาวหล้าก็มั่นใจว่าพวกสาวหล้าหาถือแต่สาวหล้าก็ยอมจ่ายเพราะว่าอยากให้มันเรื่องมันจบเนาะทุกคนเพื่ออยากเอารถออกมาซ่อม แล้วใส่แล้วมาใส่หั้นนะเพราะว่าบ่มีรถมันก็สิลำบากเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคนสาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแน่ อ่ะยังดีที่บ่ได้เป็นหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ เฮายังมีชีวิตเฮาหาใหม่เนาะทุกคนเนาะสิ่งที่มันเสียไปก็ถือว่า ฟาดเคราะห์เคราะห์ปีนี้ก็เป็นเคราะห์ที่ใหญ่แฮงเนาะ ต่อไปก็สิมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะ